แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเกี่ยวกับ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมราคาล่าสุดโดยไม่มีหัวข้อใช้ชื่อช่องว่า Auto Paradise และมีการแนะนำช่องในภาษาไทย ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มและข้อมูลราคาที่อัปเดตล่าสุดสำหรับใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์คลาสสิก ดีไซน์ดุดันขี่แล้วมีเอกลักษณ์ต้องไม่พลาด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากประเทศอินเดียอย่าง Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มีอะไรใหม่มีราคาเท่าไหร่และเหมาะกับใครไปดูกันเลยครับ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความคลาสสิกดั้งเดิมเอาไว้อย่างชัดเจน ทั้งในด้านของดีไซน์ตัวถังท่านั่งและเสียงของเครื่องยนต์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ Royal Enfield ได้อย่างลงตัวแต่ในรุ่นใหม่นี้ได้มีการอัปเกรดเทคโนโลยีและอุปกรณ์ใหม่ๆเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น โดยไม่ทำลายจิตวิญญาณของความคลาสสิกแบบต้นฉบับ เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงเป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดี่ยว ขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ ยี่สิบจุดสอง แรงม้าแรงบิด ยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขี่ในเมือง หรือแม้กระทั่งขับออกทริปทางไกลในเส้นทางธรรมชาติ จุดเด่นคือเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์แบบ J Series ที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อให้เดินเบานุ่มนวลกว่าเดิมเสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงทุ้มหนักแน่น เหมือนรุ่นดั้งเดิมที่แฟนๆ Royal Enfield คุ้นเคย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในรุ่น สองพันยี่สิบห้า คือระบบไฟหน้าแบบเลดที่สว่างและทันสมัยมากขึ้นพร้อมกับไฟท้ายและไฟเลี้ยวที่เป็นเลดทั้งหมดเพิ่มความปลอดภัยและมองเห็นชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิทัลเล็กๆที่แสดงเกียร์ที่ใช้ความเร็วระยะทางและยังมาพร้อมกับช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่ติดตั้งมาให้พร้อมจากโรงงานซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอย ในด้านของช่วงล่าง Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมโช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิก ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบคู่ที่สามารถปรับระดับได้ เพื่อรองรับน้ำหนักและการใช้งานที่หลากหลาย ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบสองช่องสัญญาณในรุ่นสูงสุดเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่ชอบเรื่องของสีสันรุ่นนี้มีให้เลือกมากกว่า เจ็ด สีไม่ว่าจะเป็น Madras Red Jodhpur Blue Steel Black Halcyon Grey และอีกหลายเฉดที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ เรียกได้ว่าเลือกตามสไตล์ของตัวเองได้อย่างจุใจ ตัวถังของรถมีการเคลือบสีแบบด้านและเงาผสมผสานกันอย่างลงตัว เพิ่มความหรูหราและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า ราคาของ Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ในอินเดียเปิดมาประมาณ สองจุดสามศูนย์ แสนรูปี หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีที่เลือก แต่สำหรับตลาดประเทศไทยยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่หากมีการนำเข้าเข้ามาจริงราคาอาจอยู่ในช่วง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งยังถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับมอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกที่มีคุณภาพสูง และแบรนด์ที่มีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีแบบนี้ สิ่งที่หลายคนชื่นชอบเกี่ยวกับ Royal Enfield ก็คือท่านั่งที่สบายเบาะนุ่มตัวรถไม่สูงจนเกินไปสามารถขี่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ขึ้นไปอีกทั้งยังเหมาะกับการแต่งเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าข้างแฮนด์แบบวินเทจหรือไฟสปอตไลท์ด้านหน้ารุ่นคลาสสิก สามร้อยห้าสิบ จึงไม่ใช่แค่รถไว้ขี่ไปทำงานหรือขี่เล่นเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่สามารถบ่งบอกสไตล์ของผู้ขับขี่ได้อีกด้วย สำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวสายชิล ขี่ชมวิวทางไกลเส้นทางภูเขา Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าตอบโจทย์เพราะมีแรงบิดเพียงพอในการไต่ทางชัน และตัวถังรถที่มีน้ำหนักกำลังดี ไม่เบาจนล้มง่ายและไม่หนักจนขี่ลำบากถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่สามารถเติมได้มากกว่า สิบสาม ลิตร ก็ทำให้สามารถขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย หลายคนอาจจะสงสัยว่า Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ เหมาะกับใครบ้างต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบรถมีเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใครชอบความคลาสสิกที่มีดีไซน์แบบอังกฤษผสมกับความทนทานแบบอินเดีย เป็นรถที่ไม่ได้เน้นความเร็วสูงสุด แต่เน้น feeling ในการขับขี่ความนิ่งและความมั่นใจบนถนนมากกว่า สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สักคันไว้ใช้งานในเมือง ขี่ไปคาเฟ่หรือออกทริปสบายๆในงบไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท Royal Enfield Classic สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่ามากครับ หากชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคอรัส หากต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือคำบรรยายเพิ่มเติมสำหรับการตัดต่อวิดีโอ YouTube ของคุณบอกผมได้เลยครับ